มีอะไรทำ มารดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมครับ กล้วยออกแล้ว โอ้หลายหวยหลายเครือ กล้วยออกแล้ว โอ้ ออกสอง ออกสองปีแล้ว นู่นต้นนั้น ออกกล้วยออกแล้วป่ะ กล้วยออกแล้วครับ โอ้หลายต้นแล้ว รดน้ำต้นไม้ มะเขือ นี่เก็บมะเขือ กินเนี่ย เขือออก อืม ม่วง กล้วยมั่งตะไคร้มั่ง โอ้มะม่วงออกต้นนิดเดียว ดูน้ำคลอง โอ้ยน้ำคลองก็แห้งไม่ได้เปิดน้ำมา งดทำนา ใช้บ่อบาดาลอย่างเดียวเลยครับ น้ำคลองก็แห้งตั้งเยอะ โอ้ น้ำคลองแห้งอ่ะ จนมาทานไม่เปิดน้ำมาแล้ว โห ม่วงออกแล้วต้นนิดเดียว ดูนาข้าว เขาเช่า ข้าว โอ้ยได้สองเดือนละ ทุ่งข้าวได้สองเดือนละ ทำเกียนห้าสามอัน อันบักใหญ่เลย รดน้ำต้นไม้ก่อน ออกมาต้นรดต้นยางนา รดต้นมันนะรดน้ำต้นไม้ กับรดต้นพยุง เป็น พยุงก็มีอยู่สี่ห้าต้น มาอยู่สวนวันนี้ ครับ มารดน้ำต้นไม้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งตะไคร้ทั้งกล้วย ทั้งมะม่วง ครับ ดู ส่วนใกล้นาก็ทำนา แซงนาปัง ก็ได้ ประมาณ นี่ประมาณเดือนกว่าหรือสองเดือนนะ จำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นมาถ่าย มันก็หลังหวานขึ้นต้นนี้ ก็ได้เวลาค่ำ ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วครับ บรรยากาศเย็นๆที่สวน
คนที่ไม่ดี คนนี้คือคนที่เธอต้องห้ามไว้ โอ้โอ้โอ้ ก็เป็นคนไม่ดี มีแค่ตัวกับหัวใจ จะเอาจากไหนปัญญา เจ็บ